ฮะ เดี๋ยวนะทำไมด่านนี้ต้องเอาเรามาอ่ะ มาอยู่กันทั้งสองคนเลยล่ะ ด่านนี้มีชื่อด่าน ฆ่ากัน ตัวจะมีผู้เล่นสิบคนที่ถูกคัดออกจากการแข่ง และผู้เล่นอีกยี่สิบคนที่จะต้องมาแข่งการแข่งขันนี้ เออ เราจะทำการ ให้ดาบให้แก่ผู้เล่นแล้ว เอาล่ะตอนนี้เราให้ดาบของให้แก่พวกท่านเสร็จแล้ว ฉันจะไป ต่อสู้กับแกก่อนแล้วกัน อย่าหวังเลยนะ ติ๊ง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  โอ้ มือฉัน อ้าวตีปักไปเลย นี่จิ้มขาใส่ อ๋อขาฉันอ๋อเท้าฉันเท้าฉันเท้าฉัน นี่นี่ จิ้มเอ้ยดีจะใช้ดาบบล็อกทัน เชื่อ ดึง ดาบอ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้จะเป็นผู้ชนะ เย้ โอ้ นะยี่สิบนาทีต่อมา ตอนนี้มีผู้เล่นที่เหลือจากการแข่งขันสิบคน และผู้เล่น ที่ถูกคัดออกอีกสิบคนรวมกันกลายเป็นยี่สิบคนที่เหลือรอด ผู้เล่นที่ถูกคัดออกก็คือผู้เล่นที่ไม่ยอมเล่นเกม เลยต้องไปรอที่ห้องโถง แต่ในระหว่างนั้นจะไม่ได้กินอะไรเลย อ๋อ เล่นเกมต่อไป นั่นก็คือ เกม A E I O U อ้า โอ้จะเออเออเกมนี้แล้ว ให้เล่นเกมกับตุ๊กตุ๊กตาผีบ้านั่นฉันไม่ยอมหรอกนะ โดยผู้เล่นจะต้องหยุดเมื่อพูดเมื่อสิ้นสุดคำว่าอยู่ โอ้โห A E I O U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  เออฉันก็เด็กโอ้อ๋อท่านโดนยิงอ๋อ ปิว โอ้ A E I O U A E I O U โอ้ฉันไม่ตายฉันจะไม่ตาย อ๋อ อ๋อ เอ๊ะ A E I O U A E I O U เราจะไปหลอกกันไหมเนี่ยว้าว นาทียี่สิบนาทีต่อมา A E I O U A E I O U Oh no. ตอนนี้เหลือจำนวนผู้เล่นทั้งหมดหกคน No. ในเกมนี้ผู้เล่นจะต้อง ทำการ เล่นเกมการแข่งขันตามที่ตนถนัดให้แก่ผู้เล่นฝ่ายอื่น แต่ถ้าผู้เล่นฝ่ายอื่น ไม่ยอมทำตามผู้เล่น คนที่สองผู้ให้ เกมนั้น จะโดนประหารทันที เอาล่ะงั้นฉันจะเลือกเล่นเอออืม อ๋อ เป่ายิงฉุบ โอเคโอเค ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชุบชุบ โดยถ้าเกิดว่าใครเป็นคนแพ้ก็จะทำการโดนประหารชีวิตทันที อ้าว ฉันเลือกกรรไกรอ้าวฉันเลือกกระดาษดิอ่ะ โนฉันจะโดนประหารทันที โอ้โน โอ้ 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 โอ้ย อืม อ๋อ เฮ้ยฉันเป็นคนชนะ อันเดอร์ จะไปคิดว่าเกมนี้มันจะฆ่าคน เอาแล้วก็ งั้นเออ ฉันขอเล่นเป็น เกม ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบหา เออฉันก็จะเล่นยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ทำไมทุกคนต้องเล่นเกมนี้ด้วยเนี่ย เออฉันก็ไม่เข้าใจ มายางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบชุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบ อืม อ่ะอ่ะอ่ะฉันเลือก ค้อน ด้วยแหละ ส่วนฉันเลือก กรรไกร ฮ่าฮ่า เอ๊ะ ตาย เอาละถึงตาพวกเราแล้วฉันก็จะ เล่นเกมที่มันดีกว่านั้น ก็คือไทยเล่ยังไงล่ะโดยฉันจะให้นายเป็นคนไทยนะ ถ้านายตอบผิด นายแพ้เลยโอเค หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับ เอ่อสิบหกสิบหกบวกสิบหกเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ อ่าหกสิบสี่ แล้วหกสิบสี่บวกหกสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ อ่า หนึ่งร้อยผิด เพราะคำตอบที่ถูกต้องก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ยังไงล่ะ ฮะอ้อ เดี๋ยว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  เอาไป จิ้ม จิ้ม อ้า โอ้ยโอ้ย เอะเอะ เอะ ตอนนี้เราได้ผู้เข้าแข่งขันที่ชนะแล้วมีอยู่ทั้งหมด สามคนสามคนนี้จะได้เงินรางวัล ทั้งหมดหกสิบสี่ล้านบาท ทั้งสามเออเย้เย้ เย้ เย้ แล้วพระเอกล่ะ ที่จริงนั้นฉันเป็นคนผู้ที่ทำการ เล่นเกมนี้มาก่อน ฉันก็เลยได้สิทธิ์ไม่ต้องเล่นเกมยังไงล่ะ เพราะว่าฉันเคยเล่นเกมนี้มาแล้วพวกนี้มาแล้วฉันเลยได้สิทธิ์ไม่ต้องเล่นต่อ อ่านอน เอ๊ะ และฉันก็จะได้เงินฟรีๆด้วย